ขามมายืนทางนี้
ได้ลงสนับสนุนนะครับ และก็ผลผลิตทางการเกษตร ตลอดจนนะครับ ผลิตภัณฑ์ OTOP ครับ ตัวแทนจาก ปั๊มปตท.โนนคอยนะครับ แล้วก็ ท่านปลัดอำเภอ ท่านปลัด ท่านปศุสัตว์อำเภอนะครับ นายธำรงเทพน้อยครับ ผู้อำนวยการศูนย์ซีเบิร์ดนะครับ คุณแก่นศรีชัยโคตรครับ ผู้จัดการธนาคารออมสินครับ คุณสุภาพรมณีปลุครับ กับผมครับนายอาทิอุทัยหาวงศ์นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่พิธีเปิดศูนย์ OTOP ภูมิปัญญาสากลอำเภอจักราช ณ ปั๊มโนนคอย หมู่ที่สิบ ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราชนะครับ สืบเนื่องจากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ได้รับมอบหมายให้ สำนักงานพัฒนาชุมชนทุกอำเภอในการขับเคลื่อนงานนะครับ โดยเฉพาะจะมีตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ กลุ่มสัมมาชีพนะครับ แล้วก็ กลุ่ม เกษตรอื่นๆนะครับ ในการดำเนินการนะครับ เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับสินค้าสัมมาชีพนะครับ ที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนได้ลงสนับสนุนนะครับ และก็ผลผลิตทางการเกษตร ตลอดจนนะครับ ผลิตภัณฑ์ OTOP ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนเองก็ได้ลงสนับสนุนในกลุ่มต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพ แล้วก็หาช่องทาง เพื่อเพิ่มศักยภาพแล้วก็ ให้สามารถเข้าสู่ช่องทางในการขายได้ง่ายขึ้นนะครับ ในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มช่อง
ได้สนับสนุนส่งเสริมเพื่อที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอจักราชนะครับ ก็เลยมีการดำเนินกิจกรรมของศูนย์ภูมิปัญญานะครับ OTOP ภูมิปัญญาสากลนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อในการส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงนะครับ ประชาชนชาวอำเภอจักราชพึ่งตนเองได้นะครับ สองก็คือเพื่อที่จะเชื่อมโยงการตลาดการประชาสัมพันธ์ของดีอำเภอจักราชนะครับ ให้ทุกๆพื้นที่ได้รับทราบว่าเรามีของดีที่สามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องชาวอำเภอจักราชได้นะครับ ข้อที่สามก็คือเพื่อที่จะเตรียมรองรับในการท่องเที่ยวของอำเภอจักราชและก็ของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะเป็นเมืองไม้ในโอกาสต่อๆไปเป็นจุดเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นการที่จะเป็นจุดที่จะกระจายรวบรวมสินค้าของพี่น้องของดีชาวอำเภอจักราชทั้งหมดนะครับที่มีอยู่นะครับณตอนนี้ที่เป็นขึ้นทะเบียน OTOP และมากกว่า เจ็ดสิบเก้า รายการนะครับเพื่อจะมารวมตรงจุดนี้มาเป็นของฝากของฝันที่จะเกิดการรวบรวมแล้วก็ ขายสินค้าให้กับพี่น้องชาวอำเภอจักราชและพี่น้องทั่วไปที่ผ่านมาตรงตรงจุดนี้นะครับครั้งนี้ต้องขอบคุณนะครับทางผู้จัดการปั๊มปตทนะครับทางบริษัท ที โอ Oil นะครับคุณพงศักดิ์ตันตันติกุลนะครับที่ให้สถานที่ในการดำเนินการครั้งนี้โดยที่ไม่คิดมูลค่าในการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นให้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่รวบรวมสินค้าของอำเภอจักราชทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนที่สองนะครับก็ขอบคุณส่วนราชการอำเภอจักราชทุกๆส่วนนะครับตอนนี้ที่เห็นก็มีทั้งท่านสัตวอำเภอท่านผอ.ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ประสานงานนะครับและผู้จัดการออมสินแล้วก็ทุกภาคส่วนครับที่สนับสนุนกิจกรรม OTOP นะของดีอำเภอจักราชให้เกิดขึ้นมาจนเป็นจุดศูนย์รวมกิจกรรมกลุ่มขึ้นมาตรงตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของทางเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอจักราชนะครับในการสนับสนุนงบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับมาปรับปรุงสถานที่แห่งนี้นะครับให้เกิดมีช่องทางที่โดดเด่นขึ้นนะครับซึ่งแต่ก่อนนี้จะเป็นเล็กๆนะครับแล้วก็ประตูเท่ากับรังหนูที่ท่านนายอำเภอว่านะครับเล็กมากๆนะครับแล้วก็ส่วนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจักราชก็มีการสนับสนุนตรงนี้ตรงป้ายแล้วก็รูปแบบตรงนี้นะครับจำนวน สามพันแปดร้อย บาทนะครับในการทำตรงจุดนี้นี่ก็คือก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับโดยเฉพาะทางท่านผู้จัดการปั๊มปตทบ้านโนนคอยแห่งนี้นะครับลำดับนี้นะครับก็ถึงเวลาสมควรและขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับได้มอบแนวทางในการที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมแล้วก็เปิดศูนย์ OTOP ภูมิปัญญาสากลของจักราชลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญครับผม
อำเภอนะครับท่านนักส่วนราชการทุกส่วนนะทาง ผู้แทนธนาคารท่านผู้การธนาคารออมสินนะครับแล้วก็ ทีมทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดใช่ไหมวันนี้มามาด้วยใช่ไหม ไม่ได้มานะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือทางผู้จัดการ สถานที่แห่งนี้นะครับนะโดยท่านคุณพงศักดิ์ตติกุลนะฮะแล้วก็ภรรยาวันนี้ภรรยามาร่วมเป็นเกียรติให้กับเรานะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำให้พวกเราได้มีจุดนะครับมา ประชาสัมพันธ์ งาน OTOP ของดีของอำเภอจักราชนะครับแล้วก็ช่วยอนุเคราะห์ให้ พี่น้องของเราได้มีอาชีพนะครับโดยมีหน้าร้านแห่งนี้เป็นจุดนะครับ แสดงตัวอย่างของสินค้านะครับหรือแม้กระทั่งจำหน่ายสินค้านะฮะแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณทางกลุ่มสตรีแม่บ้านนะแล้วก็ผู้ประกอบการ OTOP ทุกคนนะรวมทั้งเจ้าที่ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจักราชที่ได้มาช่วยกัน เริ่มนะครับ การขายสินค้า OTOP อย่างเป็นเรื่องเวลาณณ วันนี้นะครับโดย มาสุดท้ายต้องเข้าไปซื้อคนแรกนะ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม มามามาช่วยกัน ช่วยกันตัด เปิด
ในโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วม ท่านนายอำเภอนะครับตัดริบบิ้น เปิด ศูนย์ OTOP ภูมิปัญญาสากลของอำเภอจักราชนะครับ
มามาช่วยกันจับ
เชิญครับ
โอเคนะถ่ายรูปไปแล้ว นะครับหนึ่งสองสาม
ครับในโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญท่านนายอำเภอครับร่วมถ่ายรูปข้างหน้านิดนึงนะครับด้านนี้ครับเชิญท่าน
คือมัน ชาวบ้าน ทำอะไรไม่ทัน เข้าใจว่างานจะหมดหน้างาน งานซีซั่นแล้วเองยังไม่รู้จักของมาอะไรยังไงเลยเนี่ย ใช่ไหม ที่นะ ใช่ไหมเข้ามาต้องต้องได้ต้องมีกลิ่นจากซื้อเลย เหมือนเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมร้านข้าวมันไก่ต้องได้กลิ่นใช่ไหม